456 Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ซานิวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย G2G 778 เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันแม่ยิงโคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะอาทุน 5,000 นะครับ เดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ด100เลยแล้วกันนะครับผมนะ กะซื้อโบนัสที่ 5,000 ลุยครับผม ก็มาเล่นเก็บอันแม่ยิงโคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีส่วงคำๆนะครับเนาะมากับผมแม่ยิงคนป่าส่วงคำๆนะครับ <laughs> โอ้ยเสียง แหบจังไหนก็ขออภัยทีเดอร์นะครับผมนะช่วงนี้วิญญาณยังบ่ทันเข้าร่างนะครับผมนะ เทศกาลปีใหม่ก็เลยไหลเงาๆนะครับผม ไปเราไปกับแพ้เข้าไปนะครับมีต่อไปเตียนไม่เอ่ยแพ้เอาคอมโบไหลต่อเนื่องแล้วนะครับมีต่อไปเตียนไม่เอ่ย บักเข้าไปนะครับเอาบังยังไงบังยังไงเอ้ยสีชมพูก็เอฟก็สิครับผมมีไหมเอ่ยเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกแบบเบิ่มๆนะโอ้บางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ อุ้ยขออภัยนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมเทศกาลปีใหม่นะครับก็ไหลเงาๆนะครับ เดี๋ยวถ้าวิญญาณผมเข้าร่างแล้วนะครับผมนะพูดเนี้ย ถ้าวิญญาณผมเข้าร่างแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะ stream ให้เบิ่งนะกันนะครับขอลงคลิปแบบป๊บๆเป๊ะๆไปก่อนแล้วครับผมนะช่วงนี้เนาะ ก็บ่ไหวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถ้าให้ stream นะครับผม stream นานนะครับเวลาผม stream เนาะก็ไหลยาวๆนะครับ ก็จังไหนกับ ยะนะครับผมร่างกายแข็งแรงดีก่อนนะครับผมนะช่วงนี้ก็พวเพะๆนี่แหละครับผม ขอจังบังเนี่ยบักก็ใบนะครับปีต่อมีเตียนไม่เอ่ย แพ้ พอเพะ <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับผมนะพอเพะก็แตกได้เหมือนกันเอ้าบางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมสวย โอ้ย บอกแล้วบอกแล้วอย่าสวมคอไหลนะครับมือเอาเทียนี่บอกได้เลยนะครับปีนลางงางนะครับอ่ะจบไปที่200กว่าเท่านะครับ ค่าย G2G นี่ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่เล่นดีนะครับผมนะ บอกได้เลยนะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งที่เล่นดีครับผม G2G นะครับ ระบบ ระบบอะไรอะ ระบบอัตโนมัติมันดีนะครับ ก็ผมก็โดนมาเล่นเถี่ยนึงนะครับผมนะก็วนไปวนมาอย่างสี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวพยายามหาค่ายใหม่ๆมาให้เล่นนะครับผมนะ แต่ถ้าว่ามีไปเจอกิจกรรมอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวก็จะถือมาฝากอีกแล้วกันเนาะก็ ไปหาเรื่อยๆแล้วครับผมไปหาหลายๆค่ายนะครับแต่บริษัทก็ถ้าเห็นอันไหนดีๆก็ที่ถือมาฝากเรื่อยๆครับผมบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงนะครับ ไปกันเลยครับผม แหมมันก็มีซีรีส์แท้อย่าบอกได้ว่าจบ201เนี่ย ที่บ่แตกแบบเออแดงหนึ่ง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 ก็แตกก็สิครับผมบังเดียวเน้นๆเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆเอ้าบังเด็กกับซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะตูมเดียว200เท่าพี่น้องเอ้ยอย่าจื้อว่า เป็นยังไง บังก็ไปเอาไหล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 อีก แพ้มีต่อมีเตียนไม่เอ่ย แพ้เอาละครับผมขอบนต่อเนื่องมา บ่แตกปิดไทยข่อยนั่นหน่อย <laughs> ครับผมแตกสีแดงเน้นๆคือตูมเดียวเลยนะครับจบไปที่200กว่าเท่านะครับสวยงาม อ่ะโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันแม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ ทุน 5,000 นะครับก็จบไปที่ 39,000 แบบเน้นๆเลยเนาะครับเนาะพอละบ้างนะครับผมนะก็แตกได้เบิ้งช็อตสวยๆงามๆก็พอครับผมไป